อันนี้เอาไป นี่ มะเขือเทศหลากสี
สี่สี
เราจะมากิน เขาบอก5สีค่ะ
อืม
เอามาดูกินสีแรก สีแรกสีเขียว สีเขียว อ่ะ สีเขียวให้เตี่ยกิน แล้วมาดูรสชาติ สีเขียวนะ สีเขียวเหมือนองุ่น
อืมอืม
อันนี้คือสีเขียว
แต่สี
เปรี้ยวไหม
เปลี่ยนนิดนี้ สีแดง
เปรี้ยวนิดๆสีแดงอะ สีแดง อันนี้เป็น original สีแดงคือ original นะคะ
อืม ก็เหมือนมะเขือเทศทั่วไป
สีแดงจะหวานกว่าสีเขียวอีก
ก็เหมือนมะ
ใช่ไหม
เขือเทศทั่วไป
อันนี้ สีส้ม เดี๋ยวเป็นสีส้มค่ะ สีส้ม
จืดจืด จืด ไม่เปรี้ยวไม่จืดจืดจืด รสอ่อน
สีส้มไม่อร่อย
จืดจืดไง จืดแบ
สีส้มไม่อร่อย
บจืดอ่ะ
3สีแล้วนะ คือสีเขียว สีแดง สีส้ม แล้วก็อันนี้
พูดมาหน่อย
สีเหลืองค่ะ สีเหลืองทุกคน ดูความเหลืองนะ อันนี้สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองคล้ายๆกับไอ้นี่คล้ายกับสีส้มคล้ายๆแบบเดียวกันมาแนวเดียวกัน
จืด
ก็จืดเนี่ยแหบอันเดียวกัน หมดแล้ว
สีเหลืองจืด
หมดแล้ว ครบสี
ทำไมเขาบอกมี5สี
ทิ้งสีอะไรไม่รู้
อันนี้มันออกแดง
ม่วง
แดงแบบ
ม่วง
ไม่ใช่ค่ะ แดงแบบ
ช็อกโกแลต
แดงแบบช็อกโกแลตอะ
สีช็อกโกแลต
ใช่เตี่ย มันมี เนี่ย
มีมาสองลูก
ใช่ แม่มีอีกค่ะ
ช็อกโกแลตเออเนี่ยห้าใช่
สีออกช็อกโกแลต เนี่ย อันนี้ก็สีออกช็อกโกแลตเห็นปะ
เออเนี่ยช็อกโกแลตเออเนี่ยใช่ถ้าห้าสี
ใช่ไหม สีออกช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ทุกคน
อืม หวานออกหวานจี๊ดเหรอ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวแต่เปรี้ยวออกหวานเปรี้ยวหวานเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนส้มนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
สูตรสีไหนอร่อยสุด
ธรรมดาเลยที่สุด
อันนี้นะทุกคน อะไรนะ มะเขือเทศ 5สี
อืมห้าสีใช่
มะเขือเทศ5สี แต่ทำไมรู้สึกกินสีเขียวแล้วชอบอ่ะ
สีเขียวมันเหมือนองุ่น
สีเขียวออกหวาน
เหมือนองุ่นไง
ลองอีกลูก
ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนองุ่นทีแรกก็กินไปคิดว่าองุ่น
สีเขียวออกหวานค่ะ ทุกคนได้กินแล้วนะ มะเขือเทศ5สี เคยเจอแต่แบบมะเขือเทศ3สี ที่เขารีวิวกันเยอะๆในตอตอใช่ป่ะ
นี่ นี่มัน
แต่ว่า พอดีไปเจออันนี้มา
มันเหมือนองุ่นทีแรกเข้าใจผิดคิดว่าองุ่นแล้วกินมามัน
เนี่ยค่ะเหมือนองุ่นใช่ทุกคนลูกคือองุ่น
เหมือนมาก
องุ่นบ้านเราเลยอะ องุ่นดีๆนี่แหละ
เหมือนกันอืมเหมือนกัน แต่รสชาติไม่ใช่กินรสมันออกมะเขือเทศมันไม่รู้แปลก
แต่ชอบสีเขียว สีเขียวอร่อย
ๆมันออกหวานหวานเปรี้ยวหวานนิด
อาเตี๋ยวกินสีส้มอีกรอบ
จืดจืดสีส้ม จืดเปรี้ยวอย่างเดียว
จืดหมดเลยใช่ไหมแต่ว่ามันมาจากต้นเดียวกัน
ที่จืดที่สุดก็คือไอ้สีช็อกโกแลตอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย
สีช็อกโกแลต
เนี่ยจืดมาก
ลองสีเหลืองอีกรอบหนึ่ง นี่นะสีเหลือง
ก็ไม่จืด
จืด สีส้มกับสีเหลืองคือจืด จืดเลยอะ
สีช็อกโกแลตมันจะออกหวานติดเปรี้ยวนิด
แต่ถ้าอย่างเรากินแบบสีแดงมะเขือเทศสีแดงมันก็คือรสชาติมะเขือเทศปกตินี่เลย
ปกติ
แต่สีเขียวอะมันจะออกหวานๆให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนเรากินองุ่นแต่มันคือกลิ่นของมะเขือเทศ ส่วนสีเหลืองกับสีส้มอันเนี้ยจืด จืดเลย สรุปสีไหนอร่อยสุดคะ เตี๋ยชอบสีไหนที่สุด
ก็มะเขือเทศปกติ
ชอบมะเขือเทศสีแดง เตี๋ยชอบมะเขือเทศสีแดง
นั่นคือปกติ
อ่ะงั้นกินอีกลูกหนึ่ง
เขาเรียกอะไรไอ้จีนอน
กินเยอะๆค่ะ
พอแล้ว
เบต้าแคโรทีนสูง
พอแล้วอิ่มแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวไว้กิน
มะเขือเทศนะคะ แต่ยังคงยืนยันนะชอบสีเขียวทุกคนไปหาดูสีเขียว
ที่หยิบเมื่อกี้อะไรสีแดงใช่ไหม
สีแดงค่ะ
ก็พอได้มันจะออกหวานกว่านี้
ยืนยัน
มันเป็นบางลูกมากกว่า
สีเขียวอร่อยสุดไปลองชิมดูค่ะ
มันเป็นบางลูกนะ
จบการรีวิวอ๋อเจอลูกนี้เปรี้ยว
<laughs> มันแบบเป็นบางลูก
เจอสีเขียว สีเขียวลูกนี้เปรี้ยว
ก็เจอบางลูกนะบางลูกก็ดี มันผสมอ่ะ
จบการรีวิวทุกคนแต่ละคนลิ้นไม่เท่ากัน
มันคือ
ไปละ
รสชาติมันจะหลากหลาย